สปก.ออกมาตรการเยียวยาเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินหลังเจอพิษโควิด สิบเก้า หนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการให้เงินกู้ยืมร้อยละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีและร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้สนใจสามารถยื่นคำร้องได้ที่สปก.จังหวัดทุกแห่งจนถึงสิ้นเดือนกันยายน หกสาม นี้ครับมาตรการลดภาระหนี้สินและมาตรการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของสปก.ที่ได้กำหนดวงเงินช่วยเหลือไว้ถึง สี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาทภายใต้แผนการใช้จ่ายเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยแบ่งเป็นเงินกู้ระยะสั้น หนึ่ง ปี วงเงินกู้ไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยถูกอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือไม่มีดอกเบี้ยนั่นเอง และเงินกู้ระยะปานกลาง สาม ปี วงเงินกู้ตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่ง บาท ถึง ห้าหมื่น บาท โดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยต่ำร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือร้อยละ ห้าสิบ สตางค์ต่อปี ซึ่งหลังจากที่สปก.ได้ประชาสัมพันธ์มาตรการให้ความช่วยเหลือออกไป พบว่ามีเกษตรกรให้ความสนใจ ยื่นคำขอกู้ระยะปานกลางมาแล้ว มากถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ราย ใน ยี่สิบสอง จังหวัด คิดเป็นวงเงินรวมกว่า หกสิบ ล้านบาทแล้วครับและสำนักบริหารกองทุนสปก.ได้จัดสรรและโอนเงินให้สปก.จังหวัดเพื่อจ่ายเงินกู้ให้เกษตรกรเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่มีความสนใจ มีความประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการนี้จากสปก.ตามมาตรการดังกล่าว ยังสามารถยื่นคำร้องขอได้ที่สปก.จังหวัดทุกแห่งจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ครับ